สวพ.อุบลช่วยประชาชน
นะฮะเมื่อวานนี้นะครับวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะ
พันตำรวจเอกอดิเทพพิชาดุลนะครับผู้กำกับสภ.วารินชำราบนี่นะฮะอุบลราชธานีแถลงข่าวจับกุม จับกุมนะครับนายประภาสหรือว่าพาดบัวเรืองนะครับอายุ
ค่ะ
สามสิบแปด ปีอยู่บ้านเลขที่ สิบ หมู่ที่ เจ็ด บ้านบกตำบลนนพึ่งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็นายอาทิตย์หรือว่านายหยวนนี่นะครับบุญหอมอายุ
ค่ะ
สิบเก้า ปีนะครับ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า หมู่ที่ เจ็ด บ้านบกตำบลนนพึ่งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งสองผู้ต้องหาเนี่ย ขโมยรถจักรยานยนต์นะครับพร้อมของกลางนะฮะรถจักรยานยนต์ Honda รุ่นสกูปปี้สีแดงสภาพใหม่เอี่ยมไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหนึ่งคันแล้วก็รถจักรยานยนต์รุ่นเดียวกันสีขาวไม่ติดแผ่นแผ่นป้ายทะเบียนนะฮะ
ค่ะ
สภาพรถนั้นก็ยังใหม่เอี่ยมอยู่เช่นกันนะครับ
อืม
อีกหนึ่งคันนอกอ่านอกจากนี้นะฮะยังมีของกลางเป็นเหล็กปลายแหลมพร้อมประแจสำหรับแทงเปิดกุญแจรถอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็เนี่ยนะฮะเป็นขบวนการของแก๊งขโมยรถจักรยานยนต์นะครับสาเหตุในการจับกุมสืบเนื่องมาจากเมื่อ คืนที่ผ่านมานะฮะ พันตำรวจเอกอดิเทพพิชาดุลนี่นะครับผู้กำกับสภ.วารินชำราบอุบลราชธานีพร้อมด้วยพันตำรวจโทพีรยศสมทรัพย์รองผู้กำกับนะฮะ สารวัตรสอบสวนสภ.วารินชำราบแล้วก็พันตำรวจโทสุรชาติปวงสุขนะฮะ ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานีนะครับ ได้ร่วมกันออกสืบแล้วก็ติดตามหาข่าวยาเสพติดแล้วก็การขโมยรถจักรยานยนต์ในพื้นที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีในขณะเดียวกันนั้นก็ได้รับแจ้งจากสายลับนะครับว่าพบผู้ต้องสงสัยเป็นชายสองคน
อืม
นะฮะท่าทางมีพิรุธอยู่บริเวณป่าช้าบ้านบกหมู่ที่เจ็ดตำบลนนพึ่งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีจึงได้เดินทางไปตรวจสอบที่บริเวณป่าช้าดังกล่าวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อไปถึงก็พบผู้ต้องหาสงสัยสองคนนะครับยืนคุยกันอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่สองคันเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดดังกล่าวจึงซุ่มดูพฤติการทั้งสองคนต่อมาจึงได้แสดงตัวจับกุมและก็เมื่อสอบถามเกี่ยวกับรถทั้งสองก็บอกว่าเป็นรถของตนเองอ่าเมื่อขอดูเอกสารหลักฐานเกี่ยวกับรถกลับไม่มีให้ดูฮะโอ้โหเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตรวจสอบข้อมูลรถที่แจ้งหายเอาไว้จึงพบว่ารถทั้งสองคันนั้นตรงตามข้อมูลที่มีผู้แจ้งหายเอาไว้ที่สภ.เมืองอุบลราชธานีนะฮะต่อมาผู้ต้องหาได้รับสารภาพว่าได้ทำการขโมยรถคันสีแดงเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะ อืม
จากร้านเนื้อย่างเกาหลีใกล้กับเรือนจำกลางอุบลส่วนรถคันสีขาวขโมยจากหน้าร้านเหล้าในซอยสแตนดาร์ดในตัวเมืองอุบลราชธานีเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับโดยขโมยมาเพื่อที่จะนำไปใช้ในการขับขี่เท่านั้นนะฮะอันนี้เขาบอกมาก็คือผู้ต้องหาบอกนะฮะจากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลวารินชำราบก็พบว่ามีผล
ค่ะ
เป็นลบทั้งทั้งคู่นะฮะต่อมาจึงได้แจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนหรือรับของโจรและเสพยาเสพติดให้โทษด้วยนะครับเป็นยาบ้าประเภทหนึ่งนะฮะ
ค่ะ อืม
โดยผิดกฎหมายก่อนควบคุมตัวนะฮะส่งที่ร้อยตำรวจโทพิชัยยุทธบุญตาพนักงานสอบสวนเวรสภ.วารินชำราบเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับนี่ก็เป็นอุทาหรณ์นะฮะใครที่มีรถจักรยานยนต์ก็พึงระวังนะครับ
ค่ะ อืม
เขามีอุปกรณ์แค่เป็นชุดเหล็กเพื่อแทงเข้าไป
แค่นั้นก็เอาไปได้แล้ว
ฮะเข้าไปตรงที่เสียบประแจเนี่ยนะครับก็เอาไปได้นะฮะแต่ว่าอืม
ค่ะ อืม ที่สำคัญเขาบอกเหตุผลบอกว่า
อืม
อ่า เอาไปขับเล่นเฉยๆว่างั้นโอ้โหจ๊าบมาก
เอาไปขับเล่นเฉยๆโอ้ จ้าบมากนะฮะแต่ว่าก็ยังดีนะก็คือถ้ารถเราหายเนี่ย
ค่ะนะคะ
จงไปแจ้งไว้นะอย่า
แจ้งความ ค่ะ
แจ้งความไว้เนี่ยฮะอย่างกรณีเนี้ยพอแจ้งเสร็จก็คือไปตรวจสอบพบว่ามีผู้ที่แจ้งความหาย
ค่ะ อืม
ก็ไปหาเจอนะครับก็เป็น
อืมชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ
อ่า ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอ่อ เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ของสภ.วารินชำราบ
ครับ
แล้วก็มีการสนธิกำลังกับทางเอ่อ
อืม
สภ.เมืองอุบลราชธานีนะคะ
ฮะ
ซึ่งสภ.เมืองนำโดยพันตำรวจโทสุพจน์จงอุตสาหนะที่ลงพื้นที่ค่ะ
ครับ อ๋อฮะ
สวพ.อุบลช่วยประชาชน